สวัสดีค่ะ นี่พี่ใบมาเจอร้านที่อ่าเป็นอันสบู่พวกสครับผิวนะคะเพื่อนนะเป็นอันชุดสครับผิวนะคะ เนี่ยเป็นสบู่เป็นอะไรหลายอย่างไงนะคะ สบู่ไม่ว่าจะเป็นสบู่พวก oil พวกครีมสครับนี่นะคะเพื่อน นี่เนาะนี่นะคะ เจอบวบนะคะเพื่อนเจอบวบนะคะ บวบไว้ขัดผิวนะคะ เห็นปะวันนี้อยู่ที่งานอ่า food festival นะคะนี่ก็นี่เนาะโอ้ให้ดูให้เบิ่งพี่น้องนี่เนาะ oh sorry <laughs> I just that is a soap นี่เนาะสบู่ขัดผิวนะขายเป็นชุดเนาะเพื่อนขายเป็นชุดนะคะ นี่มีเป็นชุดเป็นชุดนะคะ เป็นอันสัก it is for the scrub that for your scrub นี่ what
Scrubbing, yeah.
yeah นี่นะคะเพื่อนเป็นชุดนี่สครับนะคะ มีบวบมีสบู่ นี่สบู่สองก้อนนะคะสำหรับสครับผิว How much is it?
I think they're twenty-five, all these ones here.
อ๋อ ในในราคาไม่เห็นป้ายยี่สิบห้าเหรียญนะคะเพื่อน thank you
No.
ยี่สิบห้าเหรียญเพื่อนเมื่อกี้นะเออนี่เห็นปะสบู่อืมสบู่ pumpkin นะคะ pumpkin pie อ่าอ่าฟักทองนะคะ pumpkin ฟักทองนะคะนี่เนาะสบู่ฟักทองนะคะเพื่อน
Yeah, yeah.
นี่เนาะอันนี้
Find is that's a scrunchie,
Scrunchie.
your soap saver bag, a lip balm and a soap in that one.
นี่อย่างนี่
Then this one here you've got a loofah, you've got two soaps and a soap saver bag in that one.
ปลาโลมาบ่ปลาโลมานะคะ เป็นรูป ออ dolphin นะคะ
This is a um a shopping bag.
อ่า yes ปลาโลมานะคะ
Okay. And it's got like a nice Australian
เป็นรูปปลาโลมานะคะ เพื่อนให้ดูนะคะ
which is um, a hand
นี่ก็เป็นอาหารนะนะช่องนี้เป็นเครื่องเทศต่างๆนะคะ ช่องอาหารนะคะเพื่อน นี่นะ ให้ดูบรรยากาศเลาะนี้ก่อน ขอบคุณนะคะ วันนี้พี่ใบพามาเลาะหลายๆที่นะคะนี่เนาะบรรยากาศดีดีนะคะนี่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นอาหารนะคะเมคคุกนะคะ อืม เป็นนันพวก oil พวกอะไรที่ในการ cooking นะคะ ใส่อาหารนะคะเนนเพื่อนอ๋อนี่ก็มี band เล่นนะคะ มีดนตรีเล่นสดให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณหลายหลายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ